เอาล่ะท่านผู้ชม เรามาอยู่กับเกม Roblox ใน map Rivals นะท่านผู้ชม เรามันเทพแห่งเกม เอฟ พี เอส อยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวนะ จังหวะนี้เราจะมาโชว์ความโหด ไม่ต้องห่วงนะแบบ ถึงเราก็เจ็ดนะแต่เราเก่งมากหรือว่าเราจะไปโดนเขาตบก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาละไหนวะมันอยู่ไหนกันวะขอลองหน่อยดิ ไปไหนกันหมดวะ อุ้ยแล้วเพื่อนทำไมโหดจังวะ เอาละแล้วจบไปอย่างรวดเร็วกับราวแรก คนเราเยอะกว่าด้วยนะ โอ้เราน่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะน่าจะสนุก ลูกหมด เรียบร้อยฮะ อ้าวแล้วเราได้มากี่คิวป่ะเนี่ย โอ้แล้วเราได้มาสามคิวป่ะ เทพแห่งเกม เอฟ พี เอส นี่มันโหดจริงๆนะเราเนี่ยเรามันสุดยอดอยู่แล้วฮ่าฮ่า เฮ้ยระเบิดเพื่อน ลูกหมด เขาน่าจะ เอ เอฟ เค อ่ะ เรียบร้อยฮะจังหวะนี้จบไปอีกหนึ่งราว ใครได้ห้าก่อนน่าจะชนะนะสำหรับแบบนี้ เท่าที่ผมลองไปเล่นมาเพิ่งไปเล่นมาสองตาเพราะฉะนั้นผมก็ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เรียบร้อยหมดฮะ หมดไปเป็นที่เรียบร้อย และขึ้นสู่ match point กันจังหวะนี้ท่านผู้ชม เรียบร้อย แล้วเราชนะเป็นที่เรียบร้อยฮะกับแบบแรกสำหรับวันนี้ นะเท่ซะเหลือเกินนะ กับการเอาเปรียบคนอื่นนี่มันดีจริง สร้าง damage เป็น หนึ่งพันห้าร้อยแปด เอ้ย หนึ่งพันห้าสิบแปด นะ kill ไปเจ็ด kill แล้วก็ assist ไปอีกสามตัว ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้ เราตั้งตี้ด่วนเลยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ เวลาเขาพุ่งตรงมาอย่างแบบ อืมเขาจะมาดับไฟในตัวเราแรนดอมไปแล้วกันนะ แม่โอ้โห แล้วมาเป็นด่านอะไรเนี่ย นี่เล่นไงเนี่ยด่านเนี่ย ตกลาวาน่าจะตายปะ เรียบร้อยฮะ แต่ไปหนึ่งคิว ตายไป โอเคแล้วกำลังจะมาเริ่มแมตช์ที่สองนะ เราเน้นอยู่ที่สูงแล้วกันถ้าเป็นไปได้ อะไรอุ้ยลูกหมด เรียบร้อยฮะ สวยฮะ สองคิว แล้วเหมือนจะสลับฝั่งละ เราขึ้นมาเลยแล้วกัน เรียบร้อยแล้วโดนหลอกนี่เรียบร้อยนะจังหวะนี้ โอเค สามคิวกับ damage สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ping แล้วก็พอใช้ได้อยู่ ping นิดหน่อยอะ อ่าแล้วเรียบร้อยแล้วชนะนะเขายิงอีกเป็นเดียวเราตายแล้วที่จริงแต่ว่าเขายิงไม่โดนนะ เอาละขึ้นสู่ match point นะเราจะจบโดยที่ไม่ตายหรือไม่นะเดี๋ยวมาลองดูกันนะท่านผู้ชมมาอ่ะฮะ เอ้าชิบหายละ โอ้เรียบร้อยฮะแล้วชนะแบบไม่แพ้เลยสักราวนะ เป็นอะไรที่สุดยอดมาเรียบร้อยฮะกับ skin สายฟ้า อ๋อตอนแรกผมนึกว่าจะตกลาวาตายซะแล้วนะแต่ว่าไม่ตายนะถือว่าใช้ได้ ค่าคิวแปดร้อย damage เอาละแล้วเมื่อกี้เหมือนเราได้อะไรไป โอ้แล้วเราได้ skin หมัดมา ไหนเราจะมาลองดูอีกสักหน่อยแล้วกันใครจะมาดวลกับเราไหม อีกสักหมัดแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นการรีวิวไป อ้าวเงียบกริบเลยไม่มีใครไม่มีใครอยากดวลกับเราเลย อ่าเรียบร้อยแล้วไม่มีใครอยากดวลกับเราเลยเพราะว่าเรามันสุดโหดแต่น้อง สุดโหดไง ผมไม่แค่สิบเอ็ดเองนะครับดวลด้วยไหมมี อ่ามีคนเล่นกับเราแล้วจังหวะนี้เราจัดเลย เอาละ และสุ่มออกมาเป็นแบบอะไรเนี่ย โอ้เกือบตาย อ่ะเรียบร้อยแล้วแขนโผล่นะจังหวะนี้โดนยิงไปนะ เราได้เปิดก่อนนะเมื่อกี้ต้องขอบคุณที่เราได้เปิดก่อนนะไม่งั้นเราอาจจะแพ้ก็ได้นะโอ้ชิบหายละ โอ้เรียบร้อยฮะแพ้ไป ถ้าเหมือนเขาจะเอาเรื่องจัดเลยนะ ตึงมืออยู่จังหวะนี้เรายิงโดนไปนิดเดียวเองนะเมื่อกี้ ต่อไปนิดหน่อย เรียบร้อยฮะ จะเล่นกับเทพแห่งเกม เอฟ พี เอส เออตินนะเทพแห่งเกม เอฟ พี เอส นะฮ่าฮ่า เรียบร้อยฮะแล้วเขาหายไปเก้าสิบนะเลือด เรียบร้อยฮะแล้วตายเป็นเป็นที่เรียบร้อยฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะ แล้วโดนลูดไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ และขึ้นสู่ match point ไป อ่าเรียบร้อยร้อยสิบเจ็ดจังหวะนี้โลเนี่ย เรียบร้อยฮะจบไปที่เรียบร้อย เรียบร้อยครับ จบไป และเรียบร้อยขึ้นสู่การชนะครั้งที่สี่โอ้แล้วมีคนชนะไปถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบ กว่าเลย เอาละมาละ โหเวลสี่ห้าเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยชิบหายละ เรียบร้อยครับเจอดิงยิงดักไปเมื่อกี้ ไปตามการอ่านเกมนะโอ้เราเหลือเลือดอีกแค่สามเองนะเมื่อกี้เขายิงอีกเม็ดเดียวเราก็ตายแล้วนะแต่ว่าเรารอดมาได้นะ เรียบร้อยฮะร้อยสิบ จังหวะนี้ตึงมือเริ่มเริ่มไม่สนุกแล้วเริ่มไม่สนุกแล้วเริ่มเครียดแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะแล้วลูกกระสุนเขาหมดนะจังหวะนี้โดนผมรูดไป ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ปืนอะไรนะเมื่อกี้แต่ปืนเขาน่าจะยิงเร็วกว่านะ อ่าเรียบร้อยแล้วเขาชักปลั๊กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขายอมแพ้ให้กับผมไปนะตึงหน้าคนเดิม เป็นไงอะ หล่อเท่เลยแล้วกันนะ เอาละวันนี้ก็สนุกกันพอสมควรแล้วแล้วก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่นะกับอาจจะมาไลฟ์สดอยู่นะผมไม่แน่ใจว่าจะมาสักเท่าไหร่แต่ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะว่างเยอะไหมแต่เดี๋ยวก็จะมาแน่นอนนะ เอาละแล้วเจอกันครับ นี่มันหล่อเท่จริงๆเลย